สิ
เพื่อไม่พลาดสาระที่มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดที่รูปกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวไร้ผงชูรส คลิปนี้เนจะชวนเพื่อนๆมาทำของทอดที่เป็นชุบแป้งทอดแบบปลอดภัยนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มด้วยนะคะ เพื่อแฟนคลับนะคะที่ติดตามช่องนี้นะคะ เราจะปรุงอาหารกันด้วยวัตถุดิบที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมีนะคะ สำหรับการทอดเราจะใช้น้ำมันที่ปลอดภัย แล้วก็แป้งก็จะเป็นแป้งที่ปลอดภัยจากสารกันบูดกันหืนนะคะ ซึ่งแป้งที่ใช้อันนี้คือแป้งเบซันนะคะ เบซันเป็นแป้งที่ทำมาจากถั่วลูกไก่ สำหรับวัตถุดิบในการที่จะนำไปชุบแป้ง เพื่อนๆสามารถใช้เห็ดก็ได้ หรือว่าจะใช้ผักใช้พืชชนิดไหนที่เราถนัดที่จะทานนะคะ ดอกสโหน่ก็ได้นะคะ เป็นแครอท เป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากินได้เราก็นำไปชุบแป้งทอด ซึ่งแป้งที่เรานำไปทอดเนี่ย ข้อดีของเบซันก็คือไม่มีสารกันบูด ไม่มีเคมี ไม่มีกันหืน แต่ข้อเสียเขาอาจจะกลิ่นไม่ค่อย ไม่ค่อย คือเขาไม่ได้แต่งกลิ่นเนาะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงรสด้วยนะคะ มันเป็นการนำถั่วลูกไก่เนี่ย เอามาบดแล้วก็ใส่ไปเลย แต่เคล็ดลับที่จะทำให้อร่อยก็คือใส่ผงปรุงของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเนจะใส่พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นบ้านเรา ผงหอมร้อน แล้วก็ใส่ผงเห็ดออร์แกนิก ใส่ออริกาโน ถ้าเพื่อนๆใส่ในหมวดนี้จะทำให้อร่อย การทอดสามารถใช้น้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันมัสตาร์ดได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมัสตาร์ดข้อดีก็คือ คือจุดเขาทนความร้อนได้ถึงระดับที่ร้อนสุดๆอ่ะ คือน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมัสตาร์ดเขาจะทนความร้อนสูงๆได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำมันที่ อย่างน้ำมันงาเนาะ งาขี้ม้อน หรือจะเป็นน้ำมันงาดำงา หรือว่าน้ำมันอะไรที่ไม่ใช่สองน้ำมันเนี้ย เขาเวลาที่โดนความร้อนเขาจะเปลี่ยนเป็นทรานนะคะ เป็นไขมันทราน น้ำมันมะกอกแบบเนี้ยคือต้องทานสดอะ ทานแบบว่าผัดก็ต้องผัดแบบเร็วๆอะค่ะ จะมาทอดแบบเนี้ยมันจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนทเนททอดแทบทุกวันเลยนะ เพราะว่าลูกชายเนทชอบกินเนาะ แล้วอันนี้คือเนททอดแล้วก็ใช้กระเทียมทำเป็นเหมือนทำเป็นเหมือนหมูทอดกระเทียมอะค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ในคลิปนี้นะ เป็นแบบหมูทอดกระเทียมพริกไทย ซึ่งเนทก็จะรวมพอทำเสร็จแล้วเนทก็เอาขึ้นมาขึ้นมาปรุงรสนะคะ จะไม่ปรุงในนั้นเลย เพราะไม่ไม่คือให้มันแห้งๆเนาะ แล้วก็ไอมันจะได้ไม่ต้องขึ้นมาโดนไอ้ขวดของเราด้วยนะคะ ใส่ผงหอมร้อนแล้วก็ผงเห็ด แล้วก็ใส่เกลือดำ แค่นี้เองค่ะ ปรุงรสไม่ได้มีอย่างอื่น แล้วก็ใส่ผงออริกาโน่นะคะ ผงออริกาโน่นี่เขาจะอยู่ในโหมดที่แบบมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แนวแนวพวก กระวานกานพลูอะไรพวกนี้ออริกาโนเขาก็อยู่ อยู่ลำดับลำดับแบบนั้นนะคะ ถ้าเรากินได้ทุกมื้อมันก็จะดีเนาะเหมือนยี่หร่าแบบนี้ก็ทานได้อยู่ที่เราชอบรสชาติแบบไหนแต่ออริกาโนเขาก็จะแนวออก สำหรับเด็กฝรั่งเนาะ <laughs> ชอบกินแต่ว่าถ้าเป็นยี่หร่าก็จะออกแนวอินเดียนิดนึงซึ่งก็อยู่ที่เราชอบเราชอบทานแบบไหนเราก็ใส่เครื่องเทศแบบนั้นได้ทุกอย่างสามารถ adapt แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมีหลากหลายเนาะเราอย่าไปจำกัดว่า ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้อะไรที่มันง่ายมันจะใช่นะแต่เราไม่มักง่ายเนาะ เราก็จะมีข้อ limit ก็คือไม่เอาสารปนเปื้อนไม่เอาสารเคมีแล้วก็ เพื่อร่างกายของเราที่ดีอันนี้เนทำเสร็จแล้วอันนี้ยังไม่ทันถ่ายคลิปเลยลูกชายกินหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันงาขี้ม้อนเพื่อนๆจะใส่น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะน้ำมันมะกอกก็ได้นะแต่น้ำมันพวกนี้เหมาะที่จะทานสดๆเนาะ ไม่เหมาะที่จะเอาไปทอดร้อนๆซึ่งเนคคลุกไปเพราะว่างาขี้ม้อนเนี่ยเขาเทียบเท่ากับ ปลาทะเลน้ำลึกนะคะเขาจะมีโอเมก้าสามซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยช่วยเกี่ยวกับรักษาระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะทำความสะอาดหลอดเลือดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทอดหนึ่งอันนี้จะชุบแป้งเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้จะพาไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มนะว่าทำยังไงนะคะ อันนี้เนใส่น้ำมันงาขี้ม้อนนะถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันที่ที่มีอยู่ใช้ได้นะคะส่วนอันนี้เป็นน้ำหมักสิบสามปีนะของเนแต่ถ้าใครมีน้ำหมักของตัวเองใช้น้ำหมักของตัวเองทำแบบนี้ได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นไซรัปจากอินทผลัมนะคะ เอามาปรุงให้เป็นสามรสน้ำมันเนี่ยช่วยในเรื่องของหลอดเลือดและก็หัวใจส่วนอันนี้ผงเห็ดแล้วก็ผง หอมร้อนซึ่งจะมีพริกไทยปนอยู่ด้วยถ้าใครไม่มีใช้พริกไทยบ้านเรานี่ก็ได้ค่ะตำตำใส่ไป เคล็ดลับการไม่ให้เหม็นหืนก็คือใส่ผงออริกาโนดับกลิ่นนะคะแล้วก็ใส่เกลือดำ คือน้ำมันงาขี้ม้อนมันจะกลิ่นแรงนะกลิ่นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะแต่พอเราใส่ ออริกาโนเขาก็ดับกลิ่นพวกกลิ่นหืนๆของน้ำมันไปเลยมันเป็นน้ำมันออร์แกนิกอะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัยอาหารเป็นยาอาหารรักษาโรคได้นะคะเนได้รวบรวมเมนูอาหารกว่าหนึ่งร้อยเมนูนะคะเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือครัวไร้ผงชูรสตอนนี้นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะในราคาสี่ร้อยบาทค่ะ